สวัสดีครับวันนี้มีเมนูนะครับผมฉู่ฉี่ปลานิลนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินแล้วก็ไปชมขั้นตอนและวิธีการทำกันเลย สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับ ช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูของช่างนิกนะครับวันนี้มีเมนูปลาอีกแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้กินปลานะ วันนี้ก็จัดปลาอีกรอบนึงนะครับผมแฟนบอกว่าอยากจะทำ ปลานิลฉู่ฉี่นะครับผมนี่นะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมซัดกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมมากินด้วยกันครับพี่น้องครับไป ข้าวสวย เม็ดสวยมาก มาชิมครับรสชาติ ฉู่ฉี่ปลานะ ว้าว คือหอมกะทิมากอ่ะ เข้มข้นครับ อร่อย อร่อยจริง โคตรมีความสุขครับ ไม่กินของอะไรที่มันอร่อยพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันครับพี่น้อง ไม่รู้จะพูดคำไหน อร่อย ฉู่ฉี่ปลานะครับ มันมันมากกะทิ เขาเรียกขนมจีนนะ กรอบอยู่นะครับ โคตรอร่อยครับพี่น้อง เข้มข้นมาก ก้างมันก็จะไม่หลุดง่าย ครับ โอ้ ขอน้ำข้นๆนะ โอ้อร่อย ปลาทอดเนี่ยก้างมันก็จะติดกับเนื้อนะครับ จะไม่เหมือนปลาต้ม น้ำมันแบบ เข้มข้นนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ช่างนิกก็ทำการกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้กินข้าวแบบหมดจานใหญ่มากเลยนะครับผม ส่วนหัวปลานี่ก็ไม่ทิ้งนะครับผม เพราะว่าแฟนชอบกินหัวปลา เพราะฉะนั้นทุกคลิปเวลาช่างนิกกินปลาเนี่ยก็จะเลือกหัวปลานะครับผมให้แฟนนะ เนื้อเรากินหมดเยอะ โอเคครับผม วันนี้ก็สำหรับเมนูตรงนี้นะ ฉู่ฉี่ปลานิลก็อร่อยมากเลยนะครับผม ใครอยาก ลองไปทำกินก็ลองไปทำกินดูนะ นานๆกินก็แซ่บดีเหมือนกันนะครับผม โอเค ยังไงช่างนิกก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ของช่างนิก แล้วก็ช่องทางต่างๆของช่างนิกนะครับผม TikTok นะครับ Facebook นะครับผม สวบมับนะ หนึ่งก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่างนิกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ช่างนิกลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ โอเคครับ